สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ การใช้งานโหมด P A S M ในกล้องถ่ายรูป เนื่องในวาระดิถีที่จะขึ้นปีใหม่ มีหลายสถานที่ ประดับตกแต่งไฟไว้สวยงาม เหมาะกับการเก็บภาพสวยๆ มือใหม่หลายๆคน น่าจะงงว่า เราควรเริ่มใช้กล้องโหมดไหน เราจะมาแนะนำโหมดครับ ว่าแบบไหน เหมาะกับสถานการณ์อะไร แล้วแบบไหนเหมาะสมกับเรา เรามารู้กันก่อนว่า แต่ละอย่างคืออะไร แต่ละอย่างมีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง ค่ารูรับแสง ค่า F คือความใหญ่ของหน้าเลนส์ ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งกว้าง ก็สามารถรับแสงได้เยอะ หน้าชัดหลังเบลอได้ง่าย รูรับแสงยิ่งเล็ก ก็รับแสงได้น้อยลง และทำให้ชัดทั้งภาพ speed shutter คือ ความเร็วในการปิดม่านชัตเตอร์แต่ละครั้งของตัวกล้อง ยิ่งเปิดนาน ยิ่งรับแสงได้มาก ยิ่งปิดเร็ว ยิ่งรับแสงได้น้อย แต่จะหยุด motion ต่างๆได้ ไอ เอส โอ คือ ความไวแสง ยิ่งมาก ทำให้สว่างมากขึ้น แต่สัญญาณรบกวนก็จะมากขึ้น ทำให้ภาพดูไม่ชัดมาก แต่ละโหมดต่างกันอย่างไร P ย่อมาจาก โปรแกรม โหมดนี้ แปลง่ายๆ คือโหมดออโต้ เราสามารถกำหนดค่าได้บางอย่าง โหมดนี้แนะนำสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มถ่ายภาพ อยากให้กล้องช่วยเหลือให้มากที่สุด สำหรับโหมด P สามารถปรับค่าชดเชยแสง โหมด โฟกัส White Balance Picture Style และ ไอ เอส โอ ได้ A หรือ เอ วี ย่อมาจาก Aperture Priority โหมดนี้เป็นการใช้รูรับแสงดีไซน์ภาพ ทั้งทำหน้าชัดหลังเบลอ หรือหน้าชัดหลังชัด โดยในโหมดนี้ เราไม่สามารถควบคุมได้เพียงแค่ค่า speed shutter ที่เหลือเราสามารถกำหนดได้หมด เคล็ดลับ หากคุณอยากได้หน้าชัดหลังเบลอ เพียงแค่หมุนรูรับแสงไปที่ค่าน้อยสุดของตัวเลนส์ พยายามอยู่ใกล้วัตถุให้มากที่สุด แค่นี้ก็หน้าชัดหลังเบลอสบายๆแล้ว S หรือ ที วี ย่อมาจาก Shutter Priority โหมดนี้เป็นการใช้ speed shutter ดีไซน์ภาพ ส่วนใหญ่แนะนำให้ใช้สำหรับการถ่ายกีฬา เพราะเราต้องการหยุดโมเมนต์นั้นๆ เพื่อไม่ให้ภาพเบลอ หรือการที่เราต้องการเส้นรถวิ่ง เราก็ต้องใช้ speed ช้ามากๆ เราสามารถกำหนด speed ได้ที่โหมดนี้ ในโหมดนี้ สิ่งที่เราไม่สามารถกำหนดได้ก็คือ ค่ารูรับแสง ซึ่งจะแปรสภาพจาก speed shutter และ ไอ เอส โอ ที่เราตั้งไว้ เคล็ดลับ หากคุณต้องการถ่ายภาพกีฬาหรือถ่ายภาพนก speed shutter ควรใช้ speed shutter หนึ่งทับหกร้อยสี่สิบ ขึ้นไป เพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของวัตถุนั้นๆ แต่ถ้าคุณถ่ายภาพกีฬาที่ใช้ speed ช้าๆ หรืออยู่กับที่เป็นส่วนใหญ่ speed shutter ก็ไม่จำเป็นต้องถึงก็ได้ หนึ่งทับสองร้อย ก็ถือว่าเพียงพอ แต่อย่างไรแล้ว ก็ขอแนะนำว่า ลองกดดูสัก หนึ่งถึงสอง รูปก่อน ว่า speed shutter ของเราเร็วเพียงพอไหม M ย่อมาจาก manual แปลง่ายๆคือ ปรับเองทุกอย่าง ตั้งแต่ speed shutter รูรับแสง ไอ เอส โอ สามารถปรับได้เองทั้งหมด เหมาะสำหรับสถานการณ์ที่แสงคงที่ ข้อเสียของแต่ละโหมด P โดยแทบจะเป็นออโต้ทั้งหมด ทำให้เราแทบไม่สามารถกำหนดอะไรได้เลยในการใช้งาน ทำให้บางครั้งอาจจะไม่ได้สไตล์ภาพแบบที่เราต้องการ A ตัวกล้อง พึ่งระบบวัดแสงของตัวกล้อง เวลาถ่ายของดำ ต้องชดเชยแสงลบ ไม่งั้นของจะเป็นสีเทาหรือขาว ต้องชดเชยแสงเพิ่ม เพื่อให้สีขาวไม่ออกเทา ที่สำคัญ เราไม่สามารถคุม motion ของภาพได้เลย S หลักๆ ก็คล้ายๆกับโหมด A แต่ที่เปลี่ยนจากโหมด A ที่เราไม่สามารถควบคุม motion แต่โหมด S เป็นเราไม่สามารถคุมค่ารูรับแสงได้ ทำให้เราไม่สามารถคุมหน้าชัดหลังเบลอได้ M เนื่องด้วยเราต้องปรับโหมดเองทั้งหมด ทำให้เราต้องใช้เวลาในการคุมในแต่ละรูป มากกว่าโหมดอื่นๆ ยิ่งถ้าเป็นกล้องระดับ Entry ที่ให้ dial มาแค่อันเดียว ก็ยิ่งทำให้ปรับช้าเข้าไปอีก ต้องหมุนทีละอัน โหมดไหนปรับอย่างไรดี เหมาะสมกับตอนไหน ยิงแฟลช โหมด M วัดแสงข้างหลังให้พอดี แล้วยิงแฟลช ถ่ายวิว landscape ถ้าทั่วไป แนะนำให้ใช้โหมด A แล้วเปิด F ทับสิบเอ็ด หรือ แปด วางบนขาตั้ง ใช้ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย เรื่อง speed ปล่อยไปเลย เพราะเราวางบนขาตั้งอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มีขาตั้ง ใช้โหมด S หา speed ที่เราจะถือได้ แล้วไม่สั่น ตั้ง ไอ เอส โอ Auto Portrait ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ โหมด A ตั้งค่า F ให้น้อยที่สุด เช่น F ทับ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก สำหรับเลนส์ kit ทั่วไป และต่ำสุด เช่น F ทับ หนึ่งจุดแปด สำหรับเลนส์ fix หากถ่ายตอนกลางวัน แต่ถ้ากลางคืน จะใช้อยู่สองวิธี ที่แนะนำก็คือ ปรับโหมด A ปรับ F ทับต่ำสุด ไอ เอส โอ Auto ให้มันดันไปที่ speed shutter ต่ำสุด ที่กล้องคิดว่าเราจะถือได้ก่อน และแบบที่สองคือ ตั้งโหมด M รูรับแสงต่ำสุด หา speed shutter ที่เราจะถือได้ แล้ว ไอ เอส โอ Auto ไปเลย ถ่ายกีฬา ถ่ายสิ่งที่เคลื่อนไหวเร็วๆ โหมด S speed ตามกีฬา ถ่ายกีฬาเร็วมาก อาจจะต้องปรับไปถึง หนึ่งทับสองพัน หรือกลางๆ ก็ หนึ่งทับหกร้อยสี่สิบ กีฬาช้าๆ ก็ หนึ่งทับสองร้อยห้าสิบ ที่เหลือก็ปล่อยออโต้ไปเลย ถ่ายดาว แนะนำโหมด M ใช้รูรับแสงต่ำสุด shutter speed ลองดูที่หน้างาน ขึ้นอยู่กับสภาพแสงที่หน้างาน แต่ไม่ควรเกิน shutter speed สูงสุด ตามกฎ ห้าร้อย เช่น ใช้ทางยาวโฟกัส เมื่อเทียบกับ full frame สิบหก มิลลิเมตร ก็ใช้ ห้าร้อยทับสิบหก เท่ากับ สามสิบเอ็ด วินาที หรือใช้ที่ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร ก็ ห้าร้อยทับยี่สิบแปด เท่ากับ สิบเจ็ด วินาที พอได้ speed shutter แล้ว ก็ดัน ไอ เอส โอ ครับ ดันเลยจนไปถึงชดเชยแสง ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดเจ็ด เพราะเมื่อเราอยู่ในที่มืดแล้ว จอจะจ้ากว่าความจริงที่เราเห็น เรื่อง noise ไม่ต้องกังวล เพราะยังไงก็เยอะแน่นอน ไม่ต้องกลัว อย่างไรแล้ว นี่ก็เป็นเพียงการแนะนำเบื้องต้น หากจะนำไปใช้ ก็ต้องดูเป็นสถานการณ์ไป หมั่นฝึกฝนและหัดถ่ายรูปบ่อยๆ และลองไปประยุกต์ใช้กันครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง การใช้งานโหมด P A S M ในกล้องถ่ายรูป ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ